การปีนขึ้นไปตัดแต่งต้นไม้พร้อมกับอุปกรณ์ safety ที่ครบครัน นี่เป็นผู้ก้าวพลาดหรือว่าผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดนนทบุรี ที่ผ่านการฝึกอบรมโครงการรุกขกร Restart New Day New Tree ให้โอกาสผู้ที่ก้าวพลาดได้เริ่มต้นใหม่ ผ่านอาชีพรุกขกรหรือว่าหมอต้นไม้ การฝึกอบรมได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะ โดยผู้ก่อตั้งกลุ่มบิ๊กทีก็เล่านะคะว่าได้ฝึกอบรมให้กับผู้ต้องขังเดือนละหนึ่งครั้ง ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ โดยการดูแลต้นไม้สามารถต่อยอดเป็นอาชีพ การจ้างงานก็สามารถทำได้ตั้งแต่ยังไม่พ้นโทษด้วยค่ะ
เหมือนกับพื้นที่ที่จะรองรับนะคะน้องๆที่ผ่านการอบรมของเราเนี่ยเราจะไม่รอละว่าเขาพ้นโทษนะคะเราจะฟอร์มทีมตั้งแต่เขายังอยู่ข้างในเลยแล้วก็อย่างวันนี้มีพันธมิตรที่สำคัญนะคะที่เพิ่งจะเริ่มทำงานด้วยกันก็คือเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะก็มีสวนสาธารณะเยอะแยะแล้วอยู่นนทบุรีเหมือนกันนะคะแล้วที่มากไปกว่านั้นคือเทศบาลนครปากเกร็ดเองก็จ้างเรือนจำจังหวัดนนทบุรีเนี่ยไปทำเรื่องลอกท่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็มีมีโมเดลใช่ไหมคะมี ที โอ อาร์ ในการจ้างงานอยู่แล้วแล้วก็ข้อสำคัญคือว่ารายได้เนี่ยมันจะได้ทั้งไปที่เรือนจำนะคะไปตัวที่ตัวน้องๆเองแล้วก็จะไปได้เรื่องการที่จะลด ระยะเวลาที่จะต้องถูก กักขังอยู่ในเรือนจำคือเรียกว่าเป็นแต้มเป็นแต้มความดีของเขาอะค่ะ
และแม้ว่าผู้ต้องขังที่เตรียมพ้นโทษจะพร้อมออกไปทำงานตามอาชีพที่ได้ฝึกฝนมา แต่ว่าผู้อำนวยการส่วนพัฒนาผู้ต้องขังก็มองว่ายังต้องดูแลคนกลุ่มนี้ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งการให้โอกาสเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
อันคำเดียวเลยคือโอกาสนะฮะที่เราอยากให้สังคมเนี่ยเปิดใจกว้างนะครับเพื่อให้น้องๆเหล่านี้ที่เราได้ฝึกฝนกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยวันที่เขาพร้อมที่จะกลับเข้าไปอยู่ในสังคมและพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนในสังคมเนี่ยคือการที่เขาได้รับโอกาสที่ดีแล้วก็ที่เหมาะสมนะฮะถ้าเขาได้รับโอกาสที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างปกติสุขเนาะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับแล้วก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครด้วยตัวเขาเองจะได้ไม่ต้องกลับเข้ามาในเรือนจำด้วยสังคมก็มีมีความเป็นปกติสุขเนาะเราสามารถอยู่กับเขาได้เขาก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์นะครับเพราะทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันอยู่แล้ว
โครงการรุกขกร Restart New Day New Tree จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะคะ เพื่อฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขังในการดูแลต้นไม้ ซึ่งคนที่ทำงานรุกขกรเนี่ยค่ะ ยังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ค่าแรงต่อวันคุณผู้ชม หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะคะ อาชีพนี้ถือเป็นทางเลือกและที่สำคัญยังฝึกการทำงานเป็นทีมด้วย สร้างความเข้มแข็งทางจิตใจจากคนที่สังคมไม่ต้องการ สู่คนที่สังคมขอความช่วยเหลือ แล้วก็ไม่กลับมาทำผิดซ้ำนะคะ